เลือกเก้าอี้ทำงานยังไงดีคะ ถือว่าเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนค่ะที่มีอาการปวดหลังจากการนั่งทำงาน มักจะมีเก้าอี้ที่ไม่เหมาะสมกับสรีระของเรา ยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการเลือกเก้าอี้ที่เหมาะสมกับตัวเรากันค่ะ เริ่มจากข้อแรกคือการเลือกเบาะนั่งที่เหมาะสมและความสูงของเก้าอี้กันก่อนเลยค่ะ เบาะควรจะมีความลึกที่พอดีนะคะ ในแบบที่เรานั่งแล้วหลังเราพิงได้เต็มๆ และเข่าควรจะห่างจากเบาะที่เรานั่งประมาณ 2-3 นิ้วเพื่อลดแรงกดทับค่ะ ต่อมาคือความสูงของเก้าอี้ควรจะปรับระดับให้เท้าของเราทั้งสองข้างแตะพื้นได้เต็มเท้า และเข่าควรจะอยู่ในระดับเดียวกับสะโพกหรือต่ำกว่าได้นิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้มีแรงกดไปที่กล้ามเนื้อบริเวณหลังล่างของเราค่ะ ข้อต่อมานะคะ ควรจะเลือกพนักพิงที่มีส่วนโค้งรับกับบริเวณหลังส่วนล่างของเรา หรือเรียกว่า lumbar support ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีส่วนนี้รองรับจะทำให้เราเผลอนั่งหลังค่อมได้ และควรดูความสูงของพนักพิง ไม่ให้ต่ำไปกว่ากลางสะบักของเราลงไปด้วยนะคะ และควรเลือกพนักพิงที่ปรับตั้งตรง 90 องศาได้ เพื่อเป็นการ support บริเวณหลังของเราให้ดีค่ะ ในส่วนของที่รองคอก็ควรจะปรับให้รองรับส่วนเว้าโค้งของคอเราให้ดีด้วยค่ะ โดยที่รองคอต้องสามารถปรับให้เข้ากับส่วนเว้าโค้งของคอเราได้ และข้อสุดท้ายค่ะ ต้องดูที่ที่วางแขน สามารถปรับขึ้นลงและเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ support แขนเราได้ เพื่อให้ข้อศอกของเราสามารถวางได้ 90 องศา และเวลาเราวางแขนไหล่ของเราจะไม่ยกค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกเก้าอี้ให้เหมาะสมกับสรีระร่างกายของเรายังไง สามารถเข้ามาปรึกษานักกายภาพบำบัดได้ค่ะ ที่ bewellErgonomic Space ที่นี่มีนักกายภาพพร้อมให้คำแนะนำอยู่นะคะ หรือหากมีคำถามใดๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยที่ด้านล่างนะคะ